สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Click รายการที่จะทำให้คุณนั้น Click กับภาษาอังกฤษนะครับ และวันนี้เราจะมาดูภาษาอังกฤษที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะฮะ ก็คือเรื่องราวของ My Family นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของภาษาอังกฤษและศัพท์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับครอบครัวของเราทั้งหมดเลยนะครับ เพราะก็จะมีหลายคำที่คุณผู้ชมอาจจะรู้แล้ว แต่ออกเสียงผิด และก็มีบางคำที่ไม่รู้มาก่อน หรือเข้าใจผิดมาตลอดนั่นเองครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แน่นอนนะฮะคำแรกก็คือผมก็คือคริสครับ แล้ววันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับครอบครัวของผมเนี่ยนะฮะ ซึ่งผมก็ต้องมี father and mother หรือจะเรียกว่า mom and dad นั่นเองครับ MOM คืออเมริกา MUM ก็คือชาวอังกฤษนะครับ แต่ก็คือ mom นั่นเองครับ จะเรียกว่า mama papa ได้หมดเลยครับ ผมมีพ่อแม่ mother and father ซึ่งพ่อแม่ทั้งหมดก็ต้องออกเสียงว่า pair นะครับ ไม่ใช่ parent นะฮะ they are my parents นั่นเองครับ my parents นะฮะ ต่อไปนะครับ พ่อแม่ของผมมันมาจากใครล่ะครับ ก็มาจากปู่ย่าตายาย ซึ่งฝรั่งเขาไม่มีการแบ่งนะฮะเขาก็จะเรียกว่า grandparents หรือว่า my grandfather and my grandmother นั่นเองนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งนะครับว่าปู่ย่าตายายก็คือ my grandfather my grandmother from my father's side หรือว่า from my mother's side นั่นเองนะครับ แล้วปู่ย่าตายายของผมนั้นมาจากใครล่ะครับ ก็มาจาก my great grandparents ก็คือคุณทวดนะครับ great grandfather great grandmother นั่นเองครับ <laughs> ต่อไปเนี่ยนะครับ เราก็ไปดูนะครับ ตอนนี้เรามีคำว่า parents กันแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วพ่อแม่ของผมเนี่ยนะครับ อาจจะมีพี่น้องของเขาเนี่ยนะครับ ก็คือ brothers and sisters เนี่ยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ก็คือถ้าพ่อแม่ของผมเนี่ยนะครับ มีพี่น้องเนี่ยนะครับ เขาก็จะกลายเป็นลุงหรือว่าอาหรือว่าป้าหรือว่าน้าของผมเนี่ยนะฮะ ซึ่งภาษาอังกฤษก็ง่ายเนี่ยนะครับ ง่ายกว่าภาษาไทยอีกนะครับ ก็คือ uncle หรือว่า aunt นั่นเองครับ my aunt สำเนียงอเมริกาก็จะเป็น aunt ออกเสียงคล้ายๆกับมดที่เดินผ่านมาไปเนี่ยนะครับนะฮะ aunt aunt หรือจะเป็น auntie หรือว่า auntie นั่นเองนะฮะ auntie หรือ auntie นั่นเองครับ ซึ่งถ้าลุงป้าน้าอาของผมเนี่ยนะครับเขามีลูกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ เขาก็จะกลายเป็นเนี่ยนะฮะอะไรฮะ cousin ของผมนั่นเองครับ cousin cousin ก็คือลูกพี่ลูกน้องนะครับ ไม่ใช่ญาตินะครับ เพราะถ้าญาติเนี่ยนะครับก็คือ relatives ก็คือทั้งหมดเลยนะฮะ relatives แต่ถ้าลูกพี่ลูกน้องคือ cousin ออกเสียงว่า cousin นะครับ ไม่ใช่ cousin เพราะถ้า cousin จะแปลว่าเขาสิ้นลมตายไปแล้วนั่นเองเนี่ยแหละครับ ซึ่งแน่นอนก็คือ cousin ของเราหมดเลยนะฮะ แล้วต่อไปนะครับเรากลับมาใกล้ตัวผมที่บ้านผมสักหน่อยดีกว่าครับ ถ้าผมมีพี่น้องเนี่ยนะครับ พี่น้องภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า siblings นั่นเองครับ SIB แล้วก็ ling นะฮะ siblings ก็คือพี่น้องทั้งหมด อย่างเช่นถ้าผมมีพี่ชาย Older brother ถ้าผมมีน้องสาว younger sister นั่นเองครับ และถ้าวันนี้พี่ชายน้องสาวผมเนี่ยนะฮะเขาไปมีลูกเนี่ยนะครับ เด็กพวกนี้จะเป็นใครล่ะครับ ถ้าเป็นหลานชายก็คืออะไรครับ nephew ออกเสียง for fun นะครับเพราะ ph นะครับก็คือเสียง f เนี่ยนะฮะ nephew ส่วนถ้าหลานสาวเนี่ยนะครับก็จะออกเสียงคล้ายๆเนี่ยนะครับ อันนี้คือ niece นะฮะแต่ถ้าหลานสาวก็เป็น niece ออกเสียงคล้ายๆ นอนหนูสระอีสอเสือ niece นั่นเองครับและนี่ก็คือนั่นนะฮะตระกูลหรือว่าครอบครัวนะครับก็คือ my family นั่นเองครับ แต่แน่นอนครับผู้ชายอย่างผมเนี่ยนะครับ ก็คงจะอยู่คนเดียวคงจะเหงาเนี่ยนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยนะครับ ผมก็ I was a child แล้วแน่นอนครับ I grew up and I became a teenager. Teenager ก็คือ teen นะฮะวัย teen ซึ่งวัย teen คือวัยรุ่นนะครับ ไม่ใช่วัยแบบเท้าอะไรเงี้ยนะครับ teen ก็คือ 13 to 19 13 ถึง19 ก็ประมาณช่วงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็คือผมก็กลายเป็นผู้ชายเต็มตัว I became a man และแน่นอนครับ พอเราเป็น man แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องหา woman สักคนนั่นเองครับ เพื่อจะมาอยู่คู่กับเราตลอดชีวิตเนี่ยนะฮะ แน่นอนครับ ผมเลยต้องไปหาภรรยาซึ่งก็คือ a wife นั่นเองครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะมี wife เนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องมีอะไรฮะ ก็คงต้องมีเป็น girlfriend กันก่อนใช่ไหมครับ เป็น girlfriend ถ้าเป็นแฟนผู้ชายนะครับ คุณผู้ชมก็คือ boyfriend อันนี้ไม่น่าจะยากนะครับ girlfriend boyfriend ถ้าคุณเป็นแฟนกันเนี่ยนะครับ เราก็จะบอกว่า we are going out with each other หรือว่า we are seeing each other เพราะคำว่า go out with someone หรือ seeing someone ก็จะแปลว่าการคบหาดูใจกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าวันนี้ผมคบกับน้องแจนนะครับ I'm going out with Jan หรือ I'm seeing Jan หรือ Jan is my girlfriend ก็ได้นะครับผม พอเราเป็นแฟนกันสักพักเนี่ยนะครับ เราก็คงอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ของเราให้มันลึกซึ้งกันมากกว่านี้ เราก็จะมั่นกันนั่นเองครับ We will get engaged. พอ we get engaged ก็คือมั่นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราสองคนนะครับก็จะกลายเป็นคู่มั่นกันนั่นเองครับ fiance fiance ที่มี e เดียวก็คือคู่มั่นชาย fiance e สองตัวก็คือคู่มั่นหญิงคำนี้มาจากภาษาฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ ออกเสียง fiance คล้ายๆกับนักร้อง Beyonce รู้จักไหมครับ I'm a single lady, I'm a single lady Beyonce อันนี้ก็คือ fiance นั่นเองครับ วิธีการจำก็คือ Beyonce is my fiance นั่นเองครับ แต่คงจะไม่อยากจะให้คุณ Jay-Z ซึ่งก็เป็นแฟนจริงเข้ามาฟังนะครับ เดี๋ยวอาจจะโดนเตะได้ทีเดียวครับ หลังจากที่เราได้มั่นกันสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ บางคู่ก็อาจจะเลิกกันไป They break up นะฮะ they break up หรือว่า they split up ก็คือเลิกกันครับ แต่บางคู่เนี่ยนะครับเขาก็อยากจะสานสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งกว่าการเป็นคู่หมั้น ก็อยากจะมาเป็นคู่สมรสนั่นเองเนี่ยนะครับ ซึ่งคู่สมรสเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นในพวก application form เนี่ยนะครับเขาจะมีคำว่า spouse spouse เนี่ยนะครับ spouse ก็คือคู่สมรสของเรานั่นเองครับ แน่นอนครับ จะมีคู่สมรสได้ก็ต้องแต่งงานใช่ไหมล่ะครับผม ก็คือ get married.
Get married ก็คือแต่งงานเนี่ยนะฮะ เพราะมันมาจาก verb to marry M A R R Y marry มีคนถามว่าแล้วถ้าเป็นผู้หญิงชื่อ Mary จะแยกแยะการออกเสียงยังไงครับ Mary อันนั้นมันจะออกเสียงสระเอหน่อยฮะ Mary อย่างเช่นถ้าผมแต่งงานกับคุณ Mary เนี่ยนะครับ ก็คือ I married Mary นั่นเองครับ ย้ำอีกครั้ง I married Mary นั่นเองครับ Get married ก็คือการแต่งงาน ถ้าการแต่งงานแล้วเนี่ยนะครับผมเขาจะเรียกว่า marriage นั่นเองนะฮะ ไม่ใช่ marriage หรือ marriage นะครับ อันนี้ต้องออกเสียงให้ดีๆนะฮะ marriage นั่นเองครับ marriage คือการแต่งงาน แต่ถ้า verb to แต่งงานคือ get married หรืออยากจะเล่นเป็นสำนวนเป็น idiom หน่อยไหมล่ะฮะ เป็น idiom เขาจะเรียกว่า tie the knot tie the knot เพราะว่าคือเชือกสองเชือกมาผูกกันเป็น knot แน่นหนา ก็เรียกว่า tie the knot ก็ได้ครับ อย่างเช่น ผมอาจจะบอกว่า I tied the knot with my wife 3 years ago ผมนั้นผูกเชือกเป็นน็อตหรือแต่งงาน 3 ปีที่แล้ว หรือถ้าใครมาจากพวกสังคมวัฒนธรรมชาวตะวันตก ที่เป็นศาสนาคริสเตียนหรือแคทอลิกเนี่ยนะครับเขามักจะแต่งงานกันในโบสถ์เนี่ยเขาจะมีการเดินกันเนี่ยนะครับในโบสถ์ฝรั่งก็จะเรียกว่า walk down the aisle walk down the aisle เพราะว่าเคยสอนมาแล้วนะครับ ไม่นานมานี้ว่า aisle ก็แปลว่าทางเดินอย่างเช่นทางเดินในเครื่องบินเนี่ยนะครับ so walk down the aisle เนี่ยนะครับก็เหมือนกับเวลาเขาเดินกันในโบสถ์เนี่ยนะครับเราจะมีเพลงเต้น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  แต่งไปทำไม แต่งเพื่ออะไร แต่งกันไปแล้วอีกไม่นานก็เลิกกันไป แต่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 ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ get married tie the knot หรือ walk down the aisle ก็คือแต่งงานกันพอคุณแต่งงานปุ๊บเนี่ยนะครับ คุณก็จะกลายเป็นสามี husband แล้วก็ wife ก็คือภรรยานั่นเองใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งแน่นอนครับพอเราจะแต่งงานเนี่ยนะครับผมเราก็จะต้องมีงานแต่งงานเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ wedding นั่นเองนะฮะ wedding ก็คืองานแต่งงานนะครับ แล้วเวลาคุณไปงานแต่งงานเนี่ยนะครับ คนที่สำคัญที่สุดนะครับที่งานเนี่ยนะครับก็คือ the bride and the groom นั่นเองครับ bride ก็คือเจ้าสาว groom ก็คือเจ้าบ่าวเนี่ยนะฮะซึ่งระวังนะฮะมีพี่น้องบางท่านเนี่ยนะครับ เคยเล่าให้ผมฟังว่า คำสองคำนี้ bride กับ groom bride กับ groom เจ้าสาวเจ้าบ่าว bride groom เนี่ยนะครับ เคยพูดมาแล้วนะครับว่า the broom and the ไกรมาแล้วไม่ต้องผวนนะครับ เพราะ broom มันจะแปลว่าไม้กวาดสิครับ bride and the groom ที่งานแต่งงานเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะทุกวันนี้นะครับ ชาวไทยก็มักจะนิยมชมชอบนำพิธีงานแต่งงานหรือพิธีสมรสแบบฝรั่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนะฮะ ซึ่งงานแต่งงานเนี่ยนะครับ ถ้าแบบเอาแบบต่างชาติกันเลยเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ เจ้าสาวคือ bride เจ้าบ่าวคือ groom แล้วเราก็จะมีอะไรครับ เราก็จะต้องมีนะฮะเพื่อนเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยนะครับผมเราจะเรียกว่า the groomsmen groomsmen เพราะ groom ก็คือเจ้าบ่าวนะครับ groomsmen ก็คือพวกแก๊งเพื่อนเจ้าบ่าว แต่ถ้าเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นตัวเบอร์หนึ่งเลยนะครับ เขาจะเรียกว่า best man นั่นเองครับ best man ซึ่ง best man จะแปลว่าผู้ชายที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ คุณผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงานกับชายฝรั่งนะครับ ถ้ามีฝรั่งเนี่ยนะครับมาถามคุณว่า who is the best man แล้วคุณนึกว่า best man แปลว่าผู้ชายที่ดีที่สุด คุณบอกว่า John my husband is the best man ฝรั่งทั้งโลกจะฟังว่าคุณจอห์นสามีของฉันเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว อ้าว แล้วเจ๊แต่งงานใครกันแน่ครับเนี่ย ส่วนฝั่งเจ้าสาวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ the bride ก็จะต้องมีอะไรไหมครับ เพื่อนเจ้าสาวเนี่ยนะครับ ซึ่งในงานแต่งงานนะครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยนะครับ โอ้โห คนกลุ่มนี้นะครับน่าจีบจริงๆเลยนะครับผมเพราะสาวๆแก๊งนี้มักจะเป็นคนที่สวยและแต่งตัวมานะครับแบบโอ้โห บางทีนะครับเด่นกว่าเจ้าสาวอีกครับ แก๊งเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า the bridesmaids นั่นเองครับ และพอฟัง bride แปลว่าเจ้าสาว maid แปลว่าแม่บ้านคนรับใช้ อ๋อ เป็นคนใช้ของเจ้าสาว ไม่ใช่นะครับ bridesmaids ตัวนี้ก็แปลว่าเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยนะครับ แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ฝั่งเจ้าบ่าวก็มี the best man เนี่ยนะฮะ ฝั่งเจ้าสาวเนี่ยนะครับก็จะมีใครรู้ไหมครับ the maid of honor maid of honor ก็แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าเบอร์หนึ่งของเพื่อนเจ้าสาว ดังนั้นเนี่ยนะฮะเราจะมี best man maid of honor groomsmen แล้วก็ bridesmaids นั่นเองเนี่ยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ อีก 4 ท่านที่สำคัญมาก ๆ นะครับ ที่งานแต่งงานของเรานะครับ ก็คือ your father and your mother your mom and your dad แล้วก็จะต้องมีของฝั่งสามีภรรยาของเราด้วยนะฮะ นั่นก็คืออะไรครับ ก็คือแก๊งที่เขาเรียกว่า in-laws นั่นเองครับ the in-laws ก็คือทางกฎหมายและในกฎหมายครับ ส่วนถ้าเป็นคุณพ่อเนี่ยนะครับของสามีภรรยาของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะเรียกว่า father in law ก็คือพ่อทางกฎหมายนั่นเองฮะ ส่วนถ้าเป็นแม่ของสามีหรือภรรยาของเราเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็น mother in law mother in law ก็คือครับก็คือแม่ทางกฎหมายหรือแม่ยายนั่นเองนะครับ father in law mother in law ครับ แล้ววันนี้นะครับก็คือคุณเนี่ยนะฮะได้แต่งงานกับศรีภรรยาสาภรีของคุณแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็จะกลายเป็นอะไรไหมครับ son in law ก็คือลูกเขย ส่วนถ้าเป็นลูกสะใภ้เนี่ยนะครับก็คือ daughter in law นั่นเองนะฮะดังนั้นครับลูกเขยก็คือ son in law และอยากจะบอกนะครับว่าไข่ลูกเขยไม่ใช่ son in law egg นะครับ อาหารเมนูนี้ฝรั่งไม่มีนะจ๊ะ son in law แล้วก็ daughter in law นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับแก๊ง in law ที่เราจะมีนะครับคุณผู้ชมครับก็คือ brother in law แล้วก็ sister in law พี่เขยน้องเขย หรือว่าพี่สะใภ้น้องสะใภ้ซึ่งจะถูกแบ่งเป็นสองฟากนะฮะก็คืออะไรครับ สมมติว่าเราแต่งงานสมมติผมเนี่ยนะฮะแต่งงานกับภรรยาผม ภรรยาผมก็มีพี่ชายน้องชาย คนนี้ก็เป็น brother in law เขามีพี่สาวน้องสาวก็เป็น sister in law แต่ brother in law sister in law ก็ยังเป็นอีกนัยยะหนึ่งนะครับ ก็คืออะไรครับ สมมติว่าวันนี้ผมมีน้องสาว น้องสาวผมนะครับแต่งงานกับผู้ชาย คนนั้นก็จะกลายเป็น my brother in law ถ้าผมมีพี่ชายน้องชาย แล้วเขาไปแต่งงานกับผู้หญิง คนนั้นก็จะกลายเป็น sister in law ได้เหมือนกันครับ แล้วพอเนี่ยนะฮะเราแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยนะครับกับภรรยาของเราอยู่กันไปสักพักหนึ่งครับคำถามที่ควรจะต้องถามนะครับก็คือเมื่อไหร่จะมีลูกอะ ลูกเนี่ยนะครับก็คือ children นะฮะหรือ kids นะครับพอเรามีลูกกันแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้เป็นลูกชายก็คือ son ลูกสาวก็คือ daughter เราก็จะมีลูกแบบไหนกันบ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นลูกคนเดียวเขาเรียกว่า the only child the only child นะฮะก็คือลูกคนเดียวนั่นเองครับ หรือถ้าคุณเป็นลูกคนโตเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า the oldest child นะครับ the oldest child ถ้ามีลูกคนเล็กก็จะเป็น the youngest child แล้วบางครั้งเนี่ยนะครับก็คือถ้ามีลูก 3 คนเนี่ยนะฮะและเป็นลูกคนกลางก็คือ the middle child แล้วเมื่อไหร่ที่ลูกหลานของเรานั้นโตขึ้นไปเนี่ยนะครับแล้วเขาก็ไปมีลูกอีกเนี่ยนะครับ หลานเนี่ยนะครับของเราก็จะกลายเป็นอะไรนะฮะ grandson ถ้าเป็นหลานชาย หลานสาวก็คือ granddaughter นั่นเองครับ เมื่อกี้นะครับเมื่อหลายนาทีที่แล้วเราก็ได้พูดถึงหลานชายในเชิงลุงป้าน้าอา อันนั้นคือหลานชาย nephew แล้วก็ niece นะครับ อันนี้คือหลานในเชิงลุงป้าน้าอาแต่ถ้าหลานในเชิงปู่ย่าตายายนะครับก็คือ grandson หรือว่า granddaughter นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเรามีเหลนนะครับ ถ้าเราแก่พอและยังอยู่เนี่ยนะครับบนโลกยังไม่ตายนะครับ เรามีเหลนเนี่ยนะครับก็คือ great grandson และก็ great granddaughter นั่นเองครับ แต่คุณผู้ชมครับ บางครั้งเวลาเราอยู่กันไปรักกันไปเนี่ยนะครับ คู่สมรสหลาย ๆ คู่ก็มักจะไม่ได้ happy ending เนี่ยนะฮะก็บางครั้งจะมีปัญหากันเกิดขึ้นครับ อย่างเช่นอะไรรู้ไหมครับ สามีบางท่าน อาจจะไปทำอะไรไหมฮะ อาจจะไป have an affair have an affair แปลว่าอะไร มีชู้นั่นเองแหละครับ อันนี้ใช้กับผู้หญิงไปมีชู้ก็ได้ หรือจะไปนอกใจนั่นนะครับ ก็เรียกอะไรครับ cheat on นั่นเองครับ เพราะ cheat แปลว่าโกงนั่นนะฮะ cheat on ก็เหมือนกับโกงหัวใจของเราไปให้กับคนอื่น อย่างเช่นครับ นอกใจเมียก็ cheat on your wife นอกใจผัวก็ cheat on your husband เนี่ยนะครับ แต่ถ้าส่วนมากแล้วในบ้านเรามักจะเห็นกันนะฮะว่าผู้ชายมักจะไปนอกใจเมีย โดยการมีเมียน้อย ซึ่งเมียน้อยไม่ได้เรียกว่า small wife นะครับ อันนั้นมันแปลว่าเมียตัวเล็ก เมียน้อยเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า a mistress นั่นเองครับ mistress mistress ก็คือเมียน้อยนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับพอคู่ครองของเราเนี่ยนะครับ cheat on you ก็คือนอกใจคุณเนี่ยนะฮะสิ่งที่คุณนั้นอยากจะทำแน่นอนนะครับก็คือตบหัวมันทีหนึ่งและหลังจากนั้นก็คงอยากจะขอหย่าใช่ไหมครับ ซึ่งขอหย่าเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า get divorced นั่นเองครับ get divorced อดีตสามีและอดีตภรรยาของเราก็จะกลายเป็น ex husband หรือ ex wife ซึ่ง ex ตรงนี้ไม่ได้แปลว่า sexy นะฮะแต่ ex ตรงนี้นะครับมันก็จะแปลว่าอดีตนั่นเองนะฮะเราจะได้รู้จักกันไปนั่นนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่ารักกันแล้วก็อยู่กันเนี่ยนะฮะ don't break up ครับเขาบอกครับ don't break up อย่าเลิกกันเลยครับ try to make up make up ตัวนี้แปลว่าอะไรแต่งหน้าเหรอครับ ไม่ใช่นะครับในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะครับ make up เนี่ยมันแปลว่าคืนดีกันดีกว่าครับ อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ don't argue don't argue นั่นเองนะฮะอย่าทะเลาะกันเลยครับ อีกหนึ่งกรณีเนี่ยนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับ ซึ่งไม่อยากให้เกิดเลยนะครับ ก็คือ your husband or your wife might pass away นั่นเองครับ pass away ก็แปลว่าผ่านไปทางนั้นแหละครับ จะบ้าเหรอครับ แปลว่าเสียชีวิตสิครับ pass away หรือ die ถ้าสามีภรรยาคุณนั้นเสียชีวิตไปนะครับ คุณก็จะกลายเป็นพ่อม่ายหรือว่าแม่ม่ายนั่นเองนะฮะ ซึ่งแม่ม่ายนะครับเขาก็เรียกว่า widow นะฮะ widow ส่วนพ่อม่ายเขาจะเรียกว่า widower นั่นเองนะฮะ a widower ออกเสียงคล้ายๆกับ window นั่นนะฮะ แต่ไม่มีตัว n ก็ไม่ต้องมีเสียง n นั่นเองนะฮะ widow แม่ม่าย widower ก็คือพ่อม่ายนั่นเองครับ แล้วพอคุณเป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายเนี่ยนะฮะ คุณก็อาจจะต้องไปแต่งงานใหม่เนี่ยนะครับ ต้องมีภรรยาใหม่ก็คือ new wife หรือว่า new husband เนี่ยนะครับ แต่ว่าสามีภรรยาของคุณเนี่ยนะฮะอาจจะมีลูกติดมาด้วยเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเคยดู Cinderella เนี่ยนะฮะ Cinderella เนี่ยนะครับก็จะมีอะไรฮะ มี stepmother stepmother ก็คืออะไรครับ เป็นแม่เลี้ยงเนี่ยนะฮะ stepfather ก็คือพ่อเลี้ยงนั่นเองเนี่ยนะครับ stepson ก็ไม่ได้แปลว่าเหยียบเป็นลูกชาย stepdaughter ก็ไม่ได้แปลว่าเหยียบเป็นลูกสาวนะครับ stepson ก็คือลูกเลี้ยงนั่นเองครับ และใน Cinderella ก็จะมี step sisters step sisters เนี่ยนะครับผมก็คือแน่นอนครับพี่สาวน้องสาวหรือ step brother ก็คือพี่ชายน้องชาย แต่ในเชิงของเป็นเหมือนพี่เลี้ยงหรือว่าลูกเลี้ยงคือเหมือนเป็นอะไรฮะก็คือเหมือนติดมากับภรรยาหรือสามีใหม่ของพ่อแม่ของเรานั่นเองครับ บางครั้งเนี่ยนะครับในบางเคสเนี่ยนะครับก็คุณนั้นนะฮะอาจจะเป็นลูกนะฮะของพ่อแม่ของคุณ แต่ไม่ได้เป็นลูกบังเกิดเกล้า ดังนั้นเนี่ยนะครับคุณนั้นจะเป็นอะไรครับ You are an adopted child. Adopted child ก็คืออะไรครับ ก็คือเป็นเด็กที่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเหมือนกับรับเลี้ยงไว้นั่นเองครับ อย่างเช่น adopted son หรือว่า adopted daughter ก็คือลูกบุญธรรมของเรานั่นเองครับ ลูกบุญธรรมนั่นเองนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกพ่อแม่บุญธรรมเนี่ยนะครับ ก็จะเรียกว่า foster parents, foster father แล้วก็ foster mother ก็คืออะไรครับ ก็คือพ่อแม่บุญธรรมของเรานั่นเองครับ ที่เขานั้นรับเรามาเลี้ยงเป็นลูกจริง ๆ หรือเป็นลูกของเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคำนะครับ ในสังคมฝรั่งเขาก็จะมีแบบนี้ด้วยนะครับ เขาก็จะมี godmother หรือ godfather นั่นเองนะฮะ godmother หรือ godfather ก็จะเป็นเหมือนพ่อแม่อุปถัมภ์ของเรานั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนกับเราก็มีพ่อแม่ของเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่าคนพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนกับรักเราแล้วก็ดูแลเลี้ยงดูเราเนี่ยนะครับ เหมือนกับเป็นพ่ออุปถัมภ์หรือว่าเป็นแม่อุปถัมภ์ของเรานั่นเองครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับคนในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายของเราที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเราหรือว่าครอบครัวที่เรานั้นแต่งงานด้วยเนี่ยนะครับ ก็ถ้าถามผมเนี่ยนะฮะรู้จักกันไว้เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยจะได้เหมือนกับคุยกับฝรั่งรู้เรื่องเกี่ยวกับญาติโยมของเรา แล้วเวลาเราพาญาติโยมเราไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับเจอชาวต่างชาติที่เรารู้จัก เราจะได้แนะนำถูกนะครับและซึ่งสำคัญมากๆนะครับคุณผู้ชมครับว่า การที่เรานั้นไปเจอชาวต่างชาติ แล้วเราไปกับญาติโยมเราเราไม่เคยแนะนำว่าคนนี้คือพ่อคนนี้คือน้องคนนี้คือหลานคนนี้คือลูกพี่ลูกน้องเนี่ยปล่อยให้เขายืนกันเป็นทอสอหรือเป็นสัมภเวสีที่ติดมาด้วยนะครับ อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นครับวันนี้นะครับคริสโตเฟอร์ไรท์ลากันไปก่อนนะครับกับรายการ Click ของเรานะครับ และครั้งหน้ามาติดตามภาษาอังกฤษเรื่องใหม่กันต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ